สวัสดีครับ ราคาทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายน สองห้าหกหก นะครับ ราคาทองอยู่ที่บาทละ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วันนี้ราคาทองคำขยับลง สามร้อย บาทนะครับ จากเมื่อวานอยู่ที่บาทละ สามหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ น้ำหนัก ศูนย์จุดหก กรัมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บาท น้ำหนัก หนึ่ง กรัมนะครับ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท น้ำหนักครึ่งสลึงนะครับ อยู่ที่ สี่พันสี่สิบสาม บาท และน้ำหนัก หนึ่ง สลึงนะครับ อยู่ที่ แปดพันแปดสิบแปด บาทนะครับ และน้ำหนัก สอง สลึงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ และน้ำหนัก หนึ่ง บาทนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนน้ำหนัก สอง บาทนะครับ อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ราคาทองแต่ละร้านจะถูกจะแพงต่างกัน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ นี่คือห้างทองเยาวราชสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีนะครับ